ฤกษ์ดียามดีไม่ได้อยู่ที่เวลา 9:09 น.ไม่มี นะ ต้องไปเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงไหมไม่จำเป็นไม่ต้อง ความทุกข์ในชีวิตโยมจะหมดไปเยอะ นะออกจากบ้านเวลาเที่ยงไม่ได้เงาหัวไม่มีไม่เกี่ยว ตัดผมวันพุธไม่ได้ไม่มี นะอยากทำอะไรทำไป นะ พุทธเจ้าบอกสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบในเวลาใด นะเวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น ประพฤติชอบคืออะไรประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต กุศลกรรมบท10นั่นเอง โยมมีความตั้งเจตนาว่า เราจะรักษากุศลกรรมบท10ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดส่อเสียด ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่มีมิจฉาทิฏฐิ นะไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิ10อย่างนี้ ตั้งเจตนาขึ้นมาเวลาใดเวลานั้นคือฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น พระสูตรนี้ตรัสไว้ชัดเจนอยู่แล้ว นะนี่คือฤกษ์ยามของศาสดาเรา ไม่เกี่ยวกับสมณพราหมณ์เหล่าอื่นที่ไปตรัสว่าเป็นตัวเลขดวงดาวนะเสาเล็งศุกร์เล็งพฤหัสอะไรไม่เกี่ยวเลยไม่ส่งผล ความเชื่อเหล่านี้ทิ้งได้ไหม แต่ผู้เจ้าบอกปุถุชนเขาจะทิ้งไม่ได้ เพราะ ทิฏฐิเหล่านี้เป็นของมีกำลังแก่เขาอันเขาละไม่ได้ผู้เจ้าตรัส กำลังตรงนี้เรียกว่าโอรัมภาคิยสังโยชน์สังโยชน์อันมีในเบื้องต่ำ5ประการสังโยชน์แปลว่าเครื่องร้อยลัดเครื่องร้อยลัดสัตว์เนี่ยให้จมอยู่ในโลก ดังนั้นเราก็จะเวียนเกิดเวียนตายอยู่ในโลกเนี่ยเดี๋ยวไปเป็นเทวดาบ้างมาเป็นสัตว์นรกบ้างไปเป็นมนุษย์บ้างวนไปวนมาหลุดออกไม่ได้ เพราะสิ่งเหล่านี้ร้อยลัดเราไว้ความเห็นทิฏฐิเหล่านี้ร้อยลัดเราไว้ดึงเราไว้ เพราะเราไม่เชื่อพระพุทธเจ้า นะ ปัญหาคือตรงนี้นิดเดียวเองคือไม่เชื่อพระพุทธเจ้า นั้นแค่เราวางความเห็นคนอื่นเชื่อพระเจ้าเต็มร้อยจบเลยชีวิตง่าย โยมจะทำอะไรก็สะดวกขึ้นบ้านใหม่เปิดออฟฟิศใหม่ออกรถใหม่ก็ไม่ต้องไปเจิม ไม่ต้องไปดูเวลาดูฤกษ์อะไร นะฤกษ์สะดวกตั้งเจตนารักษาศีลห้ากุศลกรรมบท10ทำเลยนั่นฤกษ์ดีแล้ว